สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็พาอยู่ในสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูผักไทยที่โบได้เพาะไว้นะคะคุณผู้ชม ก็อยู่แถบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มจากต้นขึ้นฉ่ายกันก่อนนะคะ ต้นนี้เป็นขึ้นฉ่าย ซึ่งจำไม่ได้แล้วนะคะว่าอายุเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายที่โบได้วางฟองน้ำลงไปในถ้วยเลย โดยที่ไม่ได้เอาฟองน้ำหย่อนออกมาจากถ้วยปลูกนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ น่าจะประมาณ 40 กว่าวันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าโบน่าจะใส่เยอะเกินไปนะคะคุณผู้ชม น่าจะใส่เยอะเกินไป มันก็เลยต้นไม่โตนะคะ ก็เลยเบียดกันเนี่ย โบลองเอาไปใส่กินกับก๋วยจั๊บเนี่ย ก็คือหอมมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ต้นเล็กแต่ว่ากลิ่นเนี่ยสุดยอดมากนะคะ ดูราก อันนี้โบก็ไม่ได้แบบช่ำชองกันเกี่ยวกับเรื่องปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นรอบที่ 4 ที่ 5 หรือเปล่าที่โบได้เพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายนะคะ เพราะว่าส่วนมากโบก็ปลูกเฉพาะเป็นผักสลัดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนาเลย น่าจะใส่เยอะไปจริงๆค่ะคุณผู้ชม น่าจะใส่หนาไป ตัวนี้โบเอาใส่ฝากล่องอนุบาลนะคะคุณผู้ชม เอาใส่ฝากล่องอนุบาลก็เลยถี่มากๆเลยนะคะ รากออกสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการเจริญเติบโตนะคะ เนี่ยน่าจะแค่ถี่ไปเฉยๆนะคะ สองกล่องที่โบได้เพาะไว้นะคะ กับอีกกล่องนี้ หนาตึบเลยนะคะคุณผู้ชม ที่จริงเก็บกินได้แล้วนะคะ เก็บกินได้แล้ว เดี๋ยวโบจะเอาไปใส่ข้าวต้มอยู่นะคะ เอาไปใส่ข้าวต้มอยู่ ชึบ เดี๋ยวมาฝั่งทางต้นหอมแบ่งบ้างนะคะ หอมแบ่งนี่ก็ได้ชำไว้โดนเติบนะคะ นานแล้ว เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ก็คือเริ่มจากหัวเล็กๆเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยโบเพาะจากหัวนะคะ ไม่ได้เพาะจากเมล็ด เนี่ยโบเคยเพาะจากเมล็ดแล้วรู้สึกว่ามันต้นมันนานโตนะคะคุณผู้ชม นี่ เวลาที่โบตัดกินก็ตัดตรงนี้ใช้ใบกินนะคะ หรือว่าจะเอาไปทั้งหัวก็ได้แบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะแยกเป็นสี่ต้นก็ได้นะคะ แยกดึงออกจากกันแล้วก็ไปชำไว้ในฟองน้ำมันอื่นเนี่ย หอมแบ่งเนี่ยมันจะแตกหัวออกดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบเพาะจากหัวเล็กๆเองนะคะ เป็นพันธุ์ที่โบได้ซื้อมาตั้งแต่ นานแล้วหลายเดือนแล้วนะคะ ชำไม่หมดสักที อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วที่โบได้ชำไว้นะคะคุณผู้ชม น่าจะเป็นหอมแบ่งพันธุ์ลับแลหรือเปล่านะคะ จำไม่ได้ถ้าพูดผิดต้องขอโทษด้วยกันแล้วกัน พวกนี้โบก็ใช้ปุ๋ย 5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะคะคุณผู้ชมให้ดูราก รากสวยมากๆเลย อันนี้เราเก็บกินได้ รอบก่อนอะที่โบได้ทำไว้นะคะ ก็น่าจะ 5-6 เดือนอยู่นะคะ จน หัว ของหอมแบ่งเนี่ยมันแน่นถ้วยเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าโบไม่ได้เอาหัวไปกินนะคะ ก็คือตัดใบเอาออกไปกิน ตัดใบตัดใบรอบไหนก็ตัดใบ เดี๋ยวมันก็งอกมา ตัดใบแล้วก็มันก็งอกเนี่ย มันก็เลยเต็มนะคะ สวยมากๆเลย เอาไว้ ทาน เอาไว้เก็บกินในครัวเรือนของเรานะคะ คุณผู้ชมเนี่ยใครที่มี อาจจะไม่ปลูกใส่กล่องก็ได้เป็นขวดก็ได้ แต่ว่าถ้าจะใส่ขวดนะคะ ก็ให้หาอะไรทึบๆห่อไว้ก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ สะระแหน่นะคะ หนาอีกเหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะปลูกนะคะ ไม่ค่อยได้กินคุณผู้ชมคะส่วนมากจะปลูกนะคะ ไม่ค่อยได้เก็บกินนะคะ เก็บกินไม่ทันนะคะ อันนี้ปลูกสะระแหน่แค่2กล่องเองนะคะ ก็ยังเก็บกินไม่ทันเลยนะคะ คิดถึงแปะซะมากๆเลย กินกับแปะซะปลานะคะปลาเผา แล้วก็อีกอย่างนะคะที่คุณผู้ชมถามโบบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือ น้ำปุ๋ยเก่าที่เราใช้ปลูกผักสลัดอะไรพวกนี้นะคะ เราสามารถนำมาใช้ต่อได้ไหมนะคะ ที่จริงน่ะใช้ได้นะคะคุณผู้ชมใช้ได้แต่ว่าโบน่ะไม่แนะนำนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ราคาปุ๋ยเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากอะไรจนเกินไปนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราทำเนี่ยเราก็ทำเพื่อที่เราจะจำหน่ายนะคะ ถ้าลูกค้าแบบ ถ้าเราเป็นลูกค้าใช่ไหมคะ เราก็อยากได้ผักที่มีคุณภาพ ผักที่ ใช้วัตถุดิบหรือว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมดอย่างนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันสะอาดนะคะโบก็เลยอยากแนะนำให้ใช้เป็นน้ำใหม่ดีกว่านะคะ ในการปลูกผักสลัด เพราะว่าเราก็ใช้ ระยะ2อาทิตย์นะคะ ในการปลูกอยู่ในกล่องเนี่ย คุณผู้ชมลองนึกภาพดูว่าเนี่ย น้ำแดงก็แล้วกัน น้ำแดงเฮบูบอยอะไรประมาณนี้นะคะ เราเอามาใส่แก้วนะคะ แล้วก็ผสมน้ำดื่มนะคะ อีกครึ่งแก้วนะคะ เราเอาไว้ในแก้วนานๆนะคะ เหลือประมาณครึ่งแก้วเลยนี้ ถ้าเราจะเอามากินอีก มันก็ รสชาติมันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็น้ำหวานมันอาจจะละลายระเหิดระเหยไปอีกแล้ว ถึงแม้ว่าน้ำในแก้วนั้นจะสีแดงๆนะคะ พอเราอยากเอามากินอีก เราเอาน้ำใหม่ ปุ๋ยใหม่มาเติมใส่อีกเนี่ย มันรสชาติมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วปุ๋ย AB ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเอาน้ำเก่าปุ๋ยเก่านะคะ แล้วเอาน้ำใหม่ปุ๋ยใหม่มาเทเนี่ย โบคิดว่า ค่า EC หรือว่าความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอาจจะมากหรือว่าอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีปากกาค่าวัดค่า EC เพื่อที่จะวัดค่า EC อยู่ในกล่องนะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยใหม่น้ำใหม่เรายังจะสามารถที่จะกำหนดว่าเนี่ยปุ๋ยเท่านี้พอดีนะคะ ปุ๋ยเท่านี้พอดีนะคะ อันนี้โบก็เลยอยากจะฝากไว้แล้วก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่แบบทำเพื่อจำหน่าย อยากให้ใช้ปุ๋ยใหม่น้ำใหม่ดีกว่านะคะ พวกปุ๋ยที่เหลือเนี่ย คุณผู้ชมเอามาปลูกมาชำผักพวกผักไทยก็ได้เอาไปรดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ขอหน่อยกันแล้วกันถ้าเป็นผักสลัดอยากให้ใช้เป็นปุ๋ยใหม่น้ำใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็พามาเดินเล่นในสวนเฉยๆนะคะ แล้วก็มาพูดคุยถึงเรื่องว่าใช้น้ำเก่าน้ำใหม่อะไรอันไหนดีกว่ากันนะคะ ก็ ที่โบพูดไปก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ คุณผู้ชมก็ลองไปทำดูว่า แบบไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากัน แล้วแบบไหนที่มันจะ ปลอดภัยหรือว่าสะอาดมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยมันก็ใช้ออกซิเจนนะคะ ใช้น้ำในการเจริญเติบโต แล้วก็ใช้ปุ๋ยในการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าน้ำเก่าอยู่ในนี้มันก็ออกซิเจน หรือว่าอากาศในน้ำมันก็ต่ำลง มันก็อาจจะทำให้ผักของเราโตช้าได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ